ประเด็นของอดีตคนเคยรัก
ค่ะ
อย่างหนุ่มบี้แล้วก็สาวโบวี่นะครับมาให้ได้อัปเดตกันทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะไปออกอีเวนต์รับจ็อบร่วมกันนะครับแต่มีประเด็น
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงที่ว่าไม่ยอมให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมนั่นเองนะครับไปเริ่มกันที่สาวโบวี่กันก่อนงานนี้นะครับก็ไม่พ้นต้องมาเคลียร์กระแสที่ว่าแอบไปนั่งทานข้าวกับหนุ่มกึ้งด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็ดูจากภาพร่วมเปิดตัวนะครับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ที่ทั้งคู่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับอย่างเก๊กหล่อแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ยี่ห้อนี้นี่เขาแจกทองทุกวันใช่ไหม
เออ ใช่ ถูกต้อง แจกทองทุกวัน
<laughs> ต้องบอกว่าสาวโบวี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเป็นมืออาชีพนะไม่ได้รู้สึกเกรงอะไรนะครับที่ต้องร่วมงานกับอดีตคนเคยรักอย่างหนุ่มบี้
ค่ะ
KPN หรือบี้ทัศภาคนั่นเองนะครับแต่พอ
เออ ค่ะ ดูเขาคุยกันดีนะเออ
ใช่ก็ดูกุ้งกิ้งมุงมิงฟุ้งฟิงอ๋อไม่ไม่ใช่ไหม
เออไม่ ไม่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  อันนั้นเริ่มไปแล้วค่ะ
อ่ะแต่เขาบอกว่าพอเสร็จภารกิจกลับไม่ให้สัมภาษณ์คู่กันนะครับโดยบอกว่าที่ไม่อยากสัมภาษณ์คู่เนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้ติดลุคคู่รักก็แค่นั้นเองนะครับ
เออ ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่ากลัวจะไปกระทบกับความรู้สึกของแหมคนใหม่ทั้งฝ่ายโบวี่เองรวมไปถึงฝ่ายของหนุ่มบี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้สาวบี้เออสาวโบวี่เขาก็บอกว่ารู้สึกงงกับกระแสที่หลายคนเอาไปเมาส์กันว่ามีคนไปเห็นว่าสาวโบวี่เนี่ยแอบไปทานข้าวกับหนุ่มกึ้ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับรวมไปถึงนะครับมีคนถามว่าตกลงแล้วถ้าไม่ใช่หนุ่มกึ้งเนี่ยใช่หนุ่มกวินใช่ไหม ที ทูวัน
ค่ะ
หรือเปล่า
อา ที่เป็นกระแสก่อนหน้านี้ค่ะ
งานนี้ ใช่เจ้าตัวก็ขอปฏิเสธเหมือนกันนะครับโดยบอกว่าเอ่อเป็นแค่เพื่อนกันนะครับก่อนจะปลีกตัวออกจากงานนั่นเองครับเอาไปฟังเสียงโบวี่กันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โบคิดว่าผู้จัดการเขาคงไม่อยากให้มันดูเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นดูเป็นคู่อะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบคุยกันในในลักษณะนั้นแล้วอะค่ะ
คือส่วนตัวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแค่เป็น
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่าอ่า
no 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 อะไร ไม่มีคืออยากรู้จังเลยว่าข่าวนี้มันมาจากไหนเนี่ยงงอะคือไม่ไม่ค่ะไม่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 ใช่เลย
คือยืนยันว่าเราไม่ได้เคยไปไหนมาไหนหรือว่าพูดคุยอะไรสถาน
คือเคยเจออยู่แล้วเพราะว่ารู้จักกัน แต่ว่าไม่มีไปกินข้าวกันก่อนงานแต่งพี่กระแตแถวสยามนางก็แซวไปเรื่อย
ใช่
ไม่มีแต่ว่า
ไม่ใช่กวินทีทูวันใช่ไหมคะที่คุย
แบบไม่ไม่ไม่ใช่
โอเคไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะค่ะ